ขียนชื่อกันแน่เขียนภาษาเราเขียนภาษาเราเลยเขียนภาษาเราเออเขียนภาษาเราเลยค่ะอ่ะนี่แหละตรงนี้แหละว่าพี่น้องต่อแถวขวามือไว้พี่น้องอย่าแซงคิวอย่าแซงคิวต่อแถวขวามือไว้นู่นพี่น้องอย่าแซงคิวแซงคิวมันช้าเออขึ้นไปใหม่ๆอย่าแซงคิวต่อแถวขวามือไว้พี่น้องต่อแถวต่อแถวอย่าแซงคิวพี่น้องหยิบทำบุญสี่สิบหยิบสามอย่างเรียงแล้วลงบันไดเนี่ยผ้าแพรสามสีหนึ่งธูปเทียนแผ่นทองหนึ่งพวงมาลัยหนึ่งใครมีไม่มีแม่งย่อยเอาไปเลยแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยแบงค์พันบอกเขากี่ชุดเดี๋ยวรับตังค์ทอน
ลืม เดี๋ยวตัดออกก็ได้ แม่เจ๊อะ อ่ะ
แบงค์ย่อย เออ
ก็เดี๋ยวรอ
แล้วก็หยิบไปสามอย่างเลยอาเจอนะ
เนี่ย อยู่ข้างบนนะ
มันจะช้านิดอยู่ตรงตังทอนอ่าพี่น้องรับตังทอนแล้วหยิบสามอย่างเลยอ่าเชิญจ้าแล้วลงไปข้างล่างเนาะอ่าอันนี้สองร้อยบาทน้องชาย
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออมาร่วมกันสองร้อยบาท เออ เออ เอออย่าหยุดตรงนี้เดินเลยเดินเลยพี่น้องเอานู่นแม่แม่อย่าแทรกแม่
ก็วันนี้ทีมงานเราพร้อม ที่จะขึ้นเขากันแล้วนะครับ
น้องสาวอย่าแทรกอย่าแทรก เออ อย่าแทรก
ข้างหลังมีอะไรจะพูดกันหรือเปล่าครับข้างหลัง
พี่น้องอย่าอย่าแตกแถว
ก็อยู่
ไปต่อแถวเนี่ยไปต่อแถวเลยแม่จ๋าเนี่ยเนี่ยต่อแถวแล้วหยิบอย่างนี้แล้วเรียงลงบันไดเลยพี่น้องอย่าเดินเข้ามาเนี่ยไปต่อแถวนู่นเลยแป๊บเดียวแน่ใช้เวลาแป๊บเดียวถ้าเกิดแซงอย่างเงี้ยแซงเนี่ยพี่น้องอย่าต่อสองแถวมันชนกันอีกคนจะดันอีกคนจะลง
เพื่อ อันนี้ไลฟ์สดอ่ะ ไลฟ์สดอ่ะอะไรสด TikTok เขา
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแถวก่อนมันช้าไปต่อแถวตรงนู้น
ยัง
หนูจ๋าหยิบหยิบแล้วก็ลงบันไดเลยเนี่ยไวเลยไวเลยหนูจ๋าเดินเลยเดินเลยหนูเอ้า
อันนี้ไลฟ์สด TikTok ไหมครับ เปล่าเขาเขาจะไปลง
เปล่า
ชุดละสี่สิบ
ยูทูบเขา
เอาไปลงช่อง
เนี่ยมันช้าอยู่จุดตรงเนี้ยนี่
เออช่องอะไรช่องยูทูบอ่ะ เออเขาก็ไม่ช่องยูทูบเขานะได้อะเออ
หนูหนูลงไปเลยหนูลงไปข้างล่างก่อน กี่ชุดอ่ะหนึ่งชุดอ่ะหยิบสามอย่างไง
ส่องมาทางนู้นหน่อยดิข้างหลังอ่ะ
เออ หยิบไปเลยสามอย่างผ้าแพรสามสีหนึ่งทูบเทียนแผ่นทองแม่แม่อย่าแซงคิว
ข้างหลังพี่อ่ะ
ไหนแค่พูดนะ
แม่ แม่ นี่ แม่ แม่บันยินแล้วแม่แม่หูตึง เอายกเว้นให้แม่คนนึงนอกนั้นเอาแม่เร็วๆแม่เร็วๆรถนี่รถติด
ใช่เหรอ กล้องหลัง ไอ้ยกล้องหน้า
รถรถติดยาวเลย
ไปไง
แม่
บอไม่ใช่
แม่
อ๋อ
แม่หูตึง ฉันไม่รู้เรื่องแกหรอก
ถ้ากล้องหน้ามันจะมีไฟเห็นไหมอย่างเงี้ย
เออเอาเอาช่วยนะ คุณคุณสมพรช่วยหน่อยเออช่วยช่วย
อยู่ไหนอ่ะ เอออยู่นี่เออ
เออ
เขานั่งเสลียง
เออ
ฮะ
นะบุญข้าวนะ อันนี้ อันนี้ปูนเนาะปูนหนึ่งลูกกับหนึ่งร้อยอ้าวเขียนชื่อเลยเดี๋ยวหมอบวัตถุมงคลสาริกาหรือสองลูกสองร้อยก็เดินหมอบพระ
เชื่อ เออ ลำบากเลยว่าไอ้ ไอ้แก๊งนี่มันจีนด้วย
เออเอาอะไรอ่ะ
เออ
ใช่
พระใช่ไหม
มาเราพูดกัน
สภาพมือกูไม่ได้นะฉันนะ
เออเขียนชื่อตรงนี้เลย ปูนสองลูก
เชื่อไง
ฉัน
พระสองร้อยสองร้อย
เบ้าหน้าไม่ได้หรอกจ้ะ
เขาคิดว่าเป็นเขมรมากกว่าพี่
ฉัน ฉันเบ้าหน้าไม่ได้
เชื่อ
เขาจะคิดเป็นเขมรแต่เที่ยงอยู่
เขาไม่เรียกว่าจีนเขาไม่รู้ว่าเขาเป็น
ไม่ใช่จีนแน่นอน เขมรแน่นอน
หวังจิงฉง
แล้วดีไม่โดนตีนคนไทยในเขมรชั่วโมงเนี้ย
อ่าเขียนให้เขียนให้อ่ะชื่ออะไรคะ ชื่อยุอ่ะ
นู่นไง
อ่ายุ